เฮ้อให้ตายเลยฮะ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรลงช่องเลยฮะ วันนี้จะโอเคดูอันดับสูงสุดก็ได้ ฟรียอดนิยมสินะ What the hell is what is Last War Survival Game 864 เมกเกมอีริกเวอร์ชันไทย เยโด ต้องลองเลยละ โย่เราอยู่ในเกมกันแล้วนะ Last War เหรอ น่าสนใจเนี่ยไหนเริ่มเกมนี้ เกมอีริก ของไทยกันเหรอ เยโด ผมบอกเลยว่าผมได้เล่นโง่แน่นอน เพราะว่าผม ซอมบี้มันวิ่ง ผมจะเก็บ AK อยู่แล้วผมเอา AK แล้ว ไป โคตร easy เลย สำเร็จภารกิจ ใช้เวลาไป 27 วิ เยโด เอาว่ะ โคตรเทพเลยมาไอ้หมา เฮ้ยชิบหายละ กินเกมกันนะครับ ชิบหาย เริ่มใหม่ขอเริ่มใหม่ ตายได้ไหม ขอเริ่มใหม่ได้ไหม ตายแน่เลยความสันกู โอเค ซอมบี้มันเยอะเกิน เดี๋ยว
Running out of time, soldier. Move quickly.
เฮ้ยโห ตายแล้ว ว่าตาย ไม่กูเริ่มใหม่
Running out of time, soldier. Move quickly.
ทำไมกู ได้ไหมไม่ได้ ทันอยู่ เฮ้ยอะไรนะ ใครมันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ หลบเลยหลบหลังฉากเลย ไอ้ยังไม่มีใครตายเฮ้ยมีนี่หว่า มันตายได้ไงวะ ไปหมาโง่ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไวรัสซอมบี้มาจริงๆหมามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ได้เหรอวะเนี่ยไม่เป็นบอสเลยประเด็น
ไม่นะ monster นั่นหนีไปแล้ว มันจะล่อกองกำลังทหารวันสิ้นโลกมา
เยโด
ผู้บัญชาการ โปรดเตรียมพร้อมโจมตี big boss ใกล้เข้ามาแล้ว
โคตรโหด big boss เหรอ เดี๋ยว big boss เหรอ เฮ้ยขนมปัง ขึ้นธงประเทศไทยเยโดแทงธงไทยด้วยว่ะ แต่เป็นปุ่มนะมีปุ่มขึ้นเป็นลิฟต์เลยชิบหาย จะเก็บขนมปัง ขนมปัง ให้คะแนน5ดาวเดี๋ยวค่อยให้ ขนมปัง พูดช้าก่อน สนามฝึกเลเวล1ซ่อมแซมดีวะ รออะไร นี่อุ้ย ไปเลยน้อง สนามฝึกเลเวล1เสร็จแล้ว ไม่รู้ ไปอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้มัน0.1 วิ อัปเกรดได้แล้ว นี่แหละ ค่ายทหาร วางไว้นี่กัน เดี๋ยวดูเป็นไงล่ะ ไอ้น้อง เฮ้ย ชิบหาย ซอมบี้มาละ จัดการมัน
ทำลายฐานนี้ ป้องกันอย่าให้ตกไปอยู่ในมือของอีกฝ่าย กองกำลังทหารวันสิ้นโลกจะเป็นอมตะ
เดี๋ยวเราเสื้อเหมือนอะไรนะเสื้อเหมือน เกตอะไรเกตอะไรสักอย่างเกตอะ
Running out of time, soldier. Move quickly.
ไป ชิบหาย โอ้เจ็บยาดี แย่มาก นี่มันโคตรแย่เลย ยิงหลังมาแล้วเพื่อน เรียบร้อยโคตร easy รู้เป้าหมาย สำเร็จภารกิจแล้วโว้ย41วิโอ้โหเกมแม่ง ไม่
เหลือเชื่อไม่เข้าใจเลยเราพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวโง่
เมื่อเป็นแบบนี้จอห์นได้ทิ้งเซอร์ไพรส์ให้พวกเขานิดหน่อยทำลายอย่าให้เหลือ
เดี๋ยวโอ้ย มีสะพายว่ะ
กองกำลังทหารวันสิ้นโลกหลบหนีไปแล้วแต่พวกเขากลับวางระเบิดไว้ที่กองบัญชาการ
นี่มันแม่หญิงคนนั้นนี่
ไม่นะ นี่คือ CL20 ถ้าเจ้านี่ระเบิดแล้วก็ทั้งฐานทัพนี่เละไม่เหลือชิ้นดีแน่
เดี๋ยวระเบิดแค่เนี้ยนะ
ผู้บัญชาการ ยินดีที่ได้รู้จักนะ แต่ดูเหมือนเราต้องบอกลากันแล้ว ลา
โมดิก้า อย่าพูดให้หดหู่ได้ไหมผู้บัญชาการไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่
แน่นอน
ไหนดูสิ มีสายนำไฟนิดหน่อยต้องใช้ครีมตัดลวด 2-3 อันเพื่อกู้ระเบิด
ครีมตัดลวด เหมือนเคยเห็นมันที่ไหนสักแห่ง ฉันจะใช้เครื่องสอดแนมเพื่อค้นหาบริเวณใกล้ๆนี้
ไหนดูสิกินตัดเลือดคำเตือนระเบิดกำลังจะมาแล้ว ไหนวะกินตัดลวดโมนิก้าโซด แป๊บหนึ่งนะ มันต้อง
นั่ง พวกเราออกไปรับลมกันเถอะ ถือโอกาสกำจัดหมอกพิษด้วยเลย
เฮ้ยนี่เข็มตัดลวด เต็มเลย ก็นะ ฉันอยากเอาลมที่ไหนมาไล่วะเนี่ย
ฉันดูเหมือนจะเห็นครีมตัดลวดที่เรากำลังหาแล้วล่ะ พวกเราไปเคลียร์เขตถนน ช่วยโมนิก้ากันเถอะ
ไปเลย ไอ้น้องไหนดูดิ
พบศัตรู
เฮ้ย
ได้เวลาปา
พ่อหนุ่มไพโร
เรียนผู้บัญชาการเรากำลังเริ่มกวาดล้างบริเวณนั้นแล้ว ในโหมดนี้ต้องส่งฮีโร่ลงทัพที่จะตั้งทีมย่อย5 คน ทีมย่อยจะโจมตีข้าศึกที่เข้ามาโดยอัตโนมัติคุณยังสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ซ้ายขวาได้
แล้วเพลงเนี่ยแบบตื้อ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  โอ้ ฝากลงรถมันไปกัน แรกล่างโซนั้น ร้อยไปโมนิก้ามาแล้ว จะกลับไปหาน้องเอง <laughs> 24 ชั่วโมงโมนิก้ามาหนึ่งรอก่อน
เจอรถบรรทุกหนึ่งคัน ฉันจะนำสินค้าขนกลับฐานทัพ
เฮ้ยทหาร นี่มันรถของฉัน
เดี๋ยวคนขับรถว่ะ
ใจเย็น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน คุณจะได้รับอาหารและที่พักเป็นการตอบแทน
เดี๋ยวเฮ้ยไม่นะซอมบี้มา เฮ้ยเอาว่ะโคตรเท่เลย
เพื่อนๆว่าไง การดริฟต์นี้สมบูรณ์แบบหรือยัง รถสินค้าจอดอยู่ตรงนี้แล้ว ต่อไปนี้งานสินค้ายกให้เป็นหน้าที่ฉันเลย
ผู้บัญชาการอาหารที่เพียงพอเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนา
สวย
เหล่าทหารอย่าลืมส่งคนไปขนรถสินค้าเป็นประจำละ
เรียบร้อยดีมากดีมาก ดีมากแต่ว่าแต่มึงชื่ออะไรนะ ดีมากดีมากว่าแต่มึงชื่ออะไรนะ อันหนึ่ง ก่อนที่จะจบคลิปนี้แล้วก็จะไม่ได้อัดคลิปนี้ลงอีก ก็ขอว่า
มีรางวัลสำหรับภารกิจนี้ไหม
ขอให้ช่วย โมนิก้านะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเล่นวันไหนปีไหน เพราะว่านี่มัน เป็นเกมสั้นๆ แต่เกมมันจัด เกมมันที่ไหน บอลเลือด500จัดการมันพิมพ์ อะไรอย่างมันเรียกไพโลไม่สน จัดการมันเออคนนั่งรถอะเอาไว้ รถไงก็จอดอยู่ ร้อยเอ้ย กำพิมพ์ไม่ กำมีแบร์ ร้อยเรียบร้อยร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยได้แล้วไปช่วยนางกันเลย เฮ้ยต้องใช้กี่เซนวะ
พูดตามตรง จะคิดว่าเมื่อกี้มันจะระเบิดแล้ว ผู้บัญชาการ ขอบคุณคุณที่ไม่ทอดทิ้งฉัน
มันต้องใช้5 อันโอ้โหชิบหายแล้วผมจะสกิปไปแล้วก็แล้วกันนะแบบว่าเราได้มา5 อันแล้ว เพราะว่าไม่งั้นแม่งยาวแน่ๆเลยโอเค เจอกันตอนที่มันครบ5 อันละ โอเคเราได้มาครบแล้วนะ เฮ้ยเกมนี้มันเกมบ้าเลยวะเนี่ย ผมจะไปช่วย
ฉันจะติด
ตัวใครนะ โอเคช่างมันเถอะแต่ว่าเราเก็บครบแล้ว ในเวลา1 ชั่วโมง ไม่ดิไม่ถึง1 ชั่วโมง55 นาที ตัดเลย ตัดอีก
ขอบคุณผู้บัญชาการ คุณทำให้ฉันมีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป คุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือมาก
ไม่เป็นไรน้อง แน่นอน ไป
เหลือสายนำไฟเพียง2 เส้นเท่านั้น มันน่าทึ่งมากกับสิ่งที่คุณทำได้ หากฉันรอดไปได้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ
เออพี่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เหลือสายนำไฟฟ้าแค่1 เส้นแล้ว พูดตามตรง ยิ่งเข้าใกล้ความหวังมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งกังวลมากขึ้นเท่านั้น ฉันมันโง่เขลาจริงๆ เคยคิดจะขอให้คุณทิ้งฉันไป
โอเค สายสุดท้ายโอนิก้า ไป ปับ เรียบร้อย
ผู้บัญชาการ คุณทำได้แล้ว คุณคือฮีโร่ของฉัน
ไม่ต้องถึง24 ชั่วโมงหรอก
ไม่ว่าจะบดขยี้กองกำลังทหารวันสิ้นโลก หรือพิชิตโลกทั้งใบ ฉันก็จะตามคุณไปจนสุดล่าฟ้าเขียว
โอเค เข้าใจ แล้วค่อยให้ มาโมนิก้าผม
ผู้บัญชาการโมนิก้ารายงานตัว
มาละ แล้วก็
ส่งบีปุ๊บ
อัปเกรดนางซะ
ผู้บัญชาการคุณคือความหวังของโลกนี้
ให้นางเลยไป25ตามคนอื่น ผมลืมบอกว่าผมอัปเกรดนานจน <laughs> อัปเกรดฐาน shelter จนมันแบบ อันนั้นแล้ว ไอ้นี่ใครเนี่ย
ความสำเร็จไม่ใช่จุดสิ้นสุด
เมอร์ฟี่พลังมึง UR เหี้ยเยอะจังวะ
ฉันจะติดตามคุณไป
ชายชัด
ความสำเร็จไม่ใช่จุดสิ้นสุด
รับสมัครฮีโร่จะได้รับ199 199 บาทอะ ลดมา 3,650% What the fuck อะไรเนี่ยนะ การลดแบบนั้นมันบ้าอะไรกัน เรามาเอาชิ้นส่วน ได้แล้วเมอร์ฟี่1อัน
ประจำตำแหน่ง
แล้วก็ได้เมอร์ฟี่แล้ว ครบละ เอามันเมอร์ฟี่ตอนเลเวล150นี่หว่า ช่างมัน แล้วก็เปิดตัวเขา
ไม่มีใครหยุดฉันได้ทั้งนั้น
คบกันได้ไหมนะ ไปเลย อัพมาเลย เมอร์ฟี่ไป เมอร์ฟี่พลังโจมตี354เลือด 18,000 ตัวโมนิก้าขึ้นมา
ฉันจะติดตามคุณไปจนสุดล่าฟ้าเขียว
เลือด 13,000โจมตี500โอเค ไอตัว
ซอมบี้พวกนั้นน่ารัก
นี้ 14,000
ฉันจะไม่มีวันลืม
ว่าแล้ว HP มันน้อย
ฉันเกิดที่ถนนแห่ง
ตอนแรกอะผมใช้ไอ้นี่เว้ยแต่แบบโอ้โห ตายบ่อยมาก
สิ่งที่ยิ่งใหญ่มาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ
นี่47,000เองเหรอ
ชายชาตรี
7,600 7,700
อยาก
แต่ไม่เป็นไรผมมีเมอร์ฟี่อยู่ละเดี๋ยว เราไปลองเมอร์ฟี่กันเลย ใช่
ซอมบี้พวกนั้น ผู้บัญชาการ
ซอมบี้พวกนั้นน่ารักเนาะโอ้โห
ซอมบี้พวกนั้นน่ารักดีนะคุณคิดว่าไง
พันธมิตรที่ดีก็เหมือนกับ
ผมไม่คิดอย่างนั้น เรามาบูชาการเมอร์ฟี่ ผมจะให้โอกาสคุณในฐานะของ ผู้ มีอิทธิพล เอาเนี่ยออก นางต้องอยู่ด้านหน้า
ประจำตำแหน่ง
เอาชกันออกเอา
ผู้บัญชาการโมนิก้ารายงานตัว
โมนิก้าไปใส่โอเค ไป เฮ้ย ชิบหายแล้วตะกี้เน็ต มันขึ้นมันเน็ตว่า ค่อนข้างจะ บอกไว้ว่าตอนนี้ easy แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีโมนิก้ามาแล้วก็เราก็มีผู้บัญชาการเมอร์ฟี่อีกที easy แน่นอน ว่าจะบอกว่าตัวอะไรก็มาสินะ อะไรก็เถอะ โอเคนะก็น่าจะมีทั้งหมดแค่นี้แหละมั้งสำหรับเกมนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยผมอาจจะทำคลิปพวกอะไรพวกนี้อีก ก็สำหรับ วันนี้ก็เจอกัน Tomorrow นะครับผม บ๊ายบายไปแล้ว